สวัสดีครับ ผลงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวแยกของหลวงพ่อกวยออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ชิ้นนี้ก่อน นี่เป็นผลงานของพี่ทางบ้านนะครับ ส่งพระมาขายนะครับ นี่เป็น61จีวรตะเข็บคู่นะ จีวรตะเข็บคู่นะครับ ถ้าจีวรเต็มหรือจีวรเดี่ยวนี้ก็ 2,500 อยู่แล้วนะ ถ้าเก็บคู่เนี่ย เปิดกัน 3,000 นะครับ 3,500 นะ 3,000 ถึง 3,500 ตรงนี้พี่เลี่ยมเงินมาอีก1,000 กว่าบาทนะครับ พี่เขาเลี่ยมเงินอีก1,000 กว่าบาท ดูหมึกนะฮะ ดูหมึก ดูสเกล ดูองศา เส้นนะครับ เส้นสเกลสีดำ ตรงนี้เนี่ย เอา 3,300 แล้วกัน เอา 3,300 บาทแล้วกัน 3,300 บาท เลี่ยมเงิน งานมือนะ อันนี้งานมือนะ กำลังพอดีเลยครับ 3,300 ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ อ๋อ นี่เป็นยันคู่ปี 64 เนี่ย 500 บาท คู่ปี 64 อ่ะ หายในอันหนึ่ง อ่ะ รูปมี2อันเหรอ อ่ะ ว่ะ ยันคู่ปี 63 มีเขี้ยว 800 บาทนะครับ มีเขี้ยว 800 บาท ปี 63 มีเขี้ยว 800 บาท ล็อกเก็ตกลางปี 61 1,000 บาทนะครับ ปี 61 1,000 บาท ล็อกเก็ตกลาง หายากนะ 1,000 บาท ปึ๊บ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  อ๋ออยู่นี่ อันนี้ก็ 500 บาท เป็นคู่ 64 นี่ ขุนแผนวัดจีนนะครับขุนแผนวัดจีน พิธีจตุรพิธพรชัย นี่ขายดีมากนะครับอันนี้ได้มาใหม่นะหายากมากนะตอนนี้ไม่มีนะครับผมนี่ต้องเบียด เซียน มาเลยนะถึงจะได้ นี้เอาองค์ละ800 บาทนะครับรวมส่ง800 บาท พิมพ์กลางนะคุณแผนพิมพ์กลาง800 บาท หลวงพ่อกวยเสกครับพิธีจตุรพิธพรชัย อ๋อมินี่ เหรียญปี62นะครับหนุมานเนี่ย 1,300 บาท ใส่ฝากล้องสลับ 1,300 หลังยัน 1,000 บาทนะครับคู่ลดให้ได้นะถ้าเอาคู่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะครับวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อกวยนะครับ ออกปลุกเสกคู่กันเลยนะครับหลวงพ่อเชื้อหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเชื้อนะครับ แล้วก็มีปกหลวงพ่อเชื้อด้วยนะนี่เป็นทันตัวนะครับทันตัวทั้งคู่นะปี20เลี่ยมเงินมาแล้วอันนี้เอา 1,800 บาทนะครับหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ อ่ะต่อไปนี่เอาที่รู้จักก่อน เหรียญหลวงพ่อเกาะ หลังนารายณ์นะครับ จานมือด้วยนะเหรียญนี้จาน เหรียญนี้มีรอยจานของหลวงพ่อด้วยนะครับนี่นะครับ ด้านนี้นะ นั่งเสือนะครับหลังนารายณ์เหรียญจานอันนี้เอา 1,000 บาทแล้วกันเอา 1,000 บาท ปิดตารูปหล่อปิดตานะองค์ใหญ่มากนะครับเนี่ย ข้างหลังเป็น คล้ายๆนาคนะพญานาคนะครับ ปิดตา อันเนี้ยเอา700 บาทแล้วกันเลี่ยมถักหวายด้วยนะ เลี่ยมถักมาด้วยนะครับอันนี้พระแท้นะแต่ไม่รู้ที่นะครับ องค์ใหญ่น่าเป็น ทรงทางใต้นะสายใต้ ใหญ่นะครับใหญ่นะ700 บาท แหวนเงินนะครับแหวนเงินหัวงาแท้นะครับ แหวนเงินหัวงาแท้ กลัวใส่แล้วถอดออกยากนะไม่ใส่ดีกว่า แหวนเงินหัวงาแท้นะแหวนวงใหญ่นะครับเนี่ยแหวนวงใหญ่นะงาก็ใหญ่นะอันนี้เอา 1,500 บาท เงินแท้นะครับเงินแท้นะหัวงาเม็ดเบิ่มเลย ทำเองไม่ได้นะครับทำเองต้องมี2 ถึง 2,500 นะ เนี่ยเอา 1,500 บาท แหวนเงินนะครับแหวนเงินอันนี้ไม่รู้ที่นะครับ แหวนเงินไม่รู้ที่ ไซส์ น่าจะเป็นไซส์ผู้หญิงนะนี้ อันนี้เอา แหวนเงินนะเอา700 บาทแล้วกัน นี่เป็นเหรียญพระพรหมนะครับพระพรหม เหรียญพระพรหม เหรียญพระพรหมเนี่ยเอา 1,000 บาทนะครับ ดูแล้วน่าจะมีอายุนะ นี่ไม่รู้จริงๆนะครับไม่ได้แกล้งนะไม่รู้จริงๆอันนี้รู้นะครับอันนี้เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อคำ หลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับ วัดสุวรรณรัตนารามนครสวรรค์นะครับประสบการณ์ ลูกศิษย์โดนระเบิดมาแล้วนะครับแล้วก็โดนอาวุธปืนนี้ก็บ่อยนะครับ ประหลัดขิกตัวนี้เอาไป700 บาทนะครับ700 บาท ประหลัดขิกหลวงพ่อคำ เนื้อดิน25 ศตวรรษเนี่ยเอา350 บาทนะครับพร้อมกล่องเดิม เนื้อดิน25 ศตวรรษ300 บาท พร้อมกล่อง300 บาทพร้อมกล่องเดิม ตรงนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วพร้อมกล่อง นี่เอา 1,300 บาท สภาพสวยเลยนะครับอันนี้อยู่ในกล่องมาอย่างนี้นะพระนอนกล่องนะครับรับประกันเลย ชั่วโมงนี้สภาพนี้นี่ ต้องมี 1,500 นะผมว่านะ นี่เอา 1,300 นะเอาไวๆนะครับ อยากขาย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตามนี้นะ